สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผม Jin HoNo อยู่ในเกม Summoner War Sky Arena มาพบกับหน้าตารีวิวกันอีกแล้วนะครับผม และตัวนี้ผมก็เพิ่งได้มาสดๆร้อนๆเลยนั่นก็คือแฮกเกอร์ธาตุแสงนะครับผม ชื่อของเขาคือ ห้าสิบเอ็ด แอล วี สาม อาร์ นะครับผม จริงๆ ถ้าดูดีๆ มันจะเป็นตัวภาษาอังกฤษนะครับผม ถ้าใครอยากรู้ชื่อจริงๆของเขา สามารถไปดูในช่องของพี่อูทูนูบได้นะครับ เพื่อไม่ให้การเสียเวลาเพื่อนๆนะครับผมอยากจะรู้ว่าตัวนี้เก่งยังไง ความสามารถเป็นยังไง แล้วก็ตำแหน่งของเขาเป็นอะไร ก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ก่อนที่จะเข้าไปรับชมคลิปวิดีโอกันก่อนนะครับผมแล้วก็ฝากกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับเพื่อเวลาผมลงคลิปวิดีโอเพื่อนๆจะได้เห็นกันนะครับมาทำความรู้จักกับ skill ของน้องกันก่อนนะครับผมแฮกเกอร์ธาตุแสง skill แรกทำการโจมตีศัตรูเป้าเดี่ยวมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไล่เอฟเฟกต์ประทับตาเป็นเวลาสอง turn นะครับผม บอกเลยว่า skill โคตรเท่นะครับสำหรับแฮกเกอร์ เฮ้ยโคตรดีนะครับผม ส่วน skill สองทำการโจมตีศัตรูทั้งหมดไล่เอฟเฟกต์ไร้ต้านทานให้กับศัตรูทุกตัวเป็นเวลาหนึ่ง turn มีโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะดูดซับเกจของศัตรูด้วย สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม เป้าหมายที่ติดเอฟเฟกต์ต้านทานไร้ผลจะไม่สามารถต้านทานเอฟเฟกต์ใดๆได้เลยนะครับสำหรับ skill นี้ก็มีเปอร์เซ็นต์ในการติดนะครับผม แต่ถ้าติดไปแล้ว buff แดง buff ไหนก็สามารถติดได้นะครับผมยกเว้นวาแสงนะครับ วาแสงก็ยังเป็นหนึ่งตัวที่ no one ในเรื่องของการกัน ซี ซี นะครับผม ส่วน skill สามนะครับผมทำการมอบภูมิคุ้มกันให้กับพรรคพวกเป็นเวลาสอง turn และโจมตีศัตรูทุกตัวร่ายเอฟเฟกต์กำราบเป็นเวลาหนึ่ง turn นะครับผม ศัตรูที่ติดกำราบอยู่ก็จะไม่สามารถใช้ skill ได้นะครับ แต่ถ้าฝืนใช้ skill ก็จะลดเลือด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมประมาณนั้นเลยสำหรับ buff กำราบนะครับก็ถือว่าโอเคนะครับผมสามารถทำ ซี ซี ได้แบบเต็มที่ไม่ว่าจะเป็น skill แรกที่ติดประทับตา skill สองที่ติดในเรื่องของต้านทานไร้ผลนะครับผม skill สามก็ติดกำราบนะครับ ก็ถือว่าโอเคมากนะครับผมสำหรับตัวนี้มาดูในเรื่องของข้อมูลของแฮกเกอร์ธาตุแสงนะครับ ตัวนี้เป็นสายสนับสนุนนะครับผมอยู่ในตำแหน่ง ซี ซี เป็นหลักเลยนะครับ เอช พี อยู่ค่อนข้างสูงนะครับผม Attack อยู่กลางๆ Defense ค่อนข้างสูงส่วน speed กลางเลยนะครับผมอยู่ที่หนึ่งร้อยพอดีเป๊ะนะครับ ส่วนเรื่องของ rune ที่ผมแนะนำนะครับผมจะเน้นทั้งหมด สาม เซตเลย เซตแรกก็จะเป็น อี เอ็กซ์ View อันนี้ basic เลยนะครับผม เซตที่สองคือ Stun View นะครับ อีกเซตหนึ่งจะเป็น Swift View นะครับผม แต่ถ้านิยมสุดนะครับ ถ้าคนโหดๆเลย rune ถึงก็แนะนำเป็น อี เอ็กซ์ View นะครับผมแต่ถ้ารองลงมาก็จะเป็น Stun View นี่แหละ แล้วก็รองลงมาอีกก็จะเป็นในเรื่องของ Swift View นะครับผม ช่องของ rune นะครับผมช่อง สอง ก็เป็น speed ไปเลย เน้นในค่าของแม่นยำ เอช พี Defense นะครับ ส่วนช่อง สี่ นะครับผมเป็น เอช พี ไปเลย เน้นในเรื่องของ speed มีแม่นยำ มี Defense ก็พอแล้วนะครับ ส่วนช่อง หก คล้ายๆกันเลยนะครับผมใครที่มีในเรื่องของแม่นยำเยอะก็ใส่เป็น เอช พี ไปก็ได้นะครับ ถ้า rune ของทุกคนเป็นแม่นยำน้อยอยู่ก็ช่อง หก เป็นแม่นยำนะครับผม เน้นในเรื่องของ speed เอช พี Defense นะครับ แต่ถ้าเป็น เอช พี ก็เน้นในเรื่องของ speed แม่นยำ Defense นะครับผม ส่วนช่องหนึ่งนะครับผมช่อง หนึ่ง ก็เน้นในเรื่องของ speed เอช พี แม่นยำนะครับ ถ้าติด Attack ได้ก็จะดีนะครับผม แต่ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไร ส่วนช่อง สาม นะครับผมก็เน้นในเรื่องของ Speed เอช พี Defense แม่นยำนะครับ ช่อง ห้า คล้ายกันเลย Speed เอช พี Defense แม่นยำนะครับผมประมาณนี้เลยเนาะ ส่วนเรื่องของ Artifact นะครับผม Artifact ทางซ้ายมือผมแนะนำเป็นกันธาตุมืดหรือว่า cri dam ที่ได้รับลดลงนะครับผม ตัวนี้ยืนถึกหน่อยทำ ซี ซี ไปเรื่อยๆนะครับผม ส่วนช่องทางขวามือผมแนะนำเป็น skill สามแม่นยำ skill สองแม่นยำ skill แรกแม่นยำเน้นในเรื่องของแม่นยำเป็นหลักไปเลยก็ได้นะครับ แล้วก็ในเรื่องของ orb สุดท้ายก็น่าจะเป็น cri dam ลดลงจะดีที่สุดนะครับผม ส่วนเรื่องของบวกหลังนะครับผมบวกหลัง เอช พี จริงๆ อยากจะให้ สองหมื่นห้าพัน บวกบวกซะด้วยซ้ำนะครับ Attack อยู่สักประมาณ สามร้อยถึงสี่ร้อย กำลังดี Defense อยู่สักประมาณ ห้าร้อย หกร้อย นะครับผม ส่วน Speed อยู่ตามหลังตัวลบ buff จะดีมากนะครับ คือถ้าตามหลังชิดกันได้ก็จะดีสุดๆเลยนะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นหนึ่งตัวที่ต้องทำ ซี ซี ในเรื่องของ skill สอง ทำให้ตัว monster ฝั่งตรงข้ามลดเกรดได้ แล้วก็มีเรื่องของการติด ซี ซี กำหลาบด้วยตัว ซี ซี ตามหลังตัวนี้ก็จะสามารถทำ ซี ซี ได้แบบเต็มที่นะครับผม แล้วก็ส่วนของ stack ด้านล่างนะครับผมแม่นยำสำคัญมากนะครับทำร้อยได้ยิ่งดีทำแปดสิบห้าได้ยิ่งดีนะครับผม ทีมที่ผมแนะนำนะครับ ควรมีตัวลบ buff หนึ่งตัวตัว ซี ซี ตามหลังมันได้นะครับผมประมาณนี้เลยเนาะแล้วก็ที่สำคัญตัวนี้โกงในเรื่องของ Lead Speed ด้วยนะครับผม Lead Speed ของเขาเพิ่มความเร็วใน arena ให้กับ monster ทั้งทีมนะครับผม สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถือว่าเป็นตัวที่เปิดก่อนได้บูทเหมือนกันนะครับผม โอเค ตัวทีมนะครับผมตัวลบ buff เปิดก่อนเลยนะครับ ต่อเนื่องด้วย skill สองทำการลดเกรดกับติดในเรื่องของไร้ต้านทานนะครับ นอกจากนี้เวลาใช้ skill ซี ซี ตัวตามหลังก็จะโดนแบบเต็มเหนียวนะครับผม แบบนี้เป็นต้นนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้เลย ถ้าสมมุติว่าค่าแม่นยำของตัว ซี ซี ที่ตามหลังเยอะก็จะมีโอกาสที่จะติดเยอะนะครับผมประมาณนั้นเนาะทุกคน ไม่ใช่แบบว่าค่า ซี ซี มีน้อยแล้วไปโจมตีมอนแล้วทำไมไม่ติดนะครับผม ไม่ต้องแปลกใจนะทุกคน เพราะว่าคุณไม่มีแม่นยำยังไงล่ะ แบบนี้เป็นต้นนะครับ ก็สาดไปปึ้งเห็นไหมมันจะติดทุกอย่างเลยนะครับผมติดทั้ง provoke ติดทั้งพิษนะครับ แต่อีกตัวหนึ่งไม่ติดเพราะว่าตัวนี้ ซี ซี น้อยนะครับผม มาเปิดอีกรอบนึง ปึ้ง เห็นไหม มันติดติดทุกอย่างนะครับ แล้วก็ตัวเมื่อกี้ก็แพ้ธาตุด้วยนะครับผม ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ มันจะมีโอกาสที่ติดบ้างไม่ติดบ้างนะครับ ยิ่งแพ้ธาตุหรืออะไรอย่างเงี้ยมันจะไม่ค่อยติดเท่าไหร่นะครับผม ใช้ skill สอง ข้อดีของมันคือลดเกจนะครับ แล้วก็โปกไปนี่เห็นไหม ถ้าถูกธาตุหรือว่าชนะธาตุก็จะมีโอกาสที่จะติด แบบนี้เป็นต้นนะครับ แล้วก็ใช้ skill สามต่อเลยกำลาบปึ้ง เวลามอนใช้ skill ก็จะลดเลือดเหมือนกันนะครับผมในเรื่องของ skill กำลาบนะครับ นี่ติดทุกอย่างผมบอกเลย โอเคครับผมมาดูคนเก่งๆเล่นแฮกเกอร์แสงกันบ้างนะครับ ก็จะมีตัวลบ buff อย่างที่ผมบอกแหละทุกคน โอ้โหแต่ว่าทีมเขาดูเทพๆหน่อยนะ <laughs> ทีมเขาดูเทพจัดเลยอะ โอเค speed เขาไวกว่านะครับผมแล้วก็ได้ออก turn ก่อน ได้เปรียบเลย ยังไม่ทันได้ออกโรงเลย ยอมแพ้ซะแล้วนะครับ โอเคครับผมมาอีกสักคนเมื่อกี้ไม่ได้เห็นอะไรเลย เมื่อกี้อะไรเร็วมาก ยอมแพ้ไวมาก มา รอบนี้ก็แข่ง speed กันนะครับผมตามที่ผมบอกเลยว่ามันควรมีตัวลบ buff หนึ่งตัวนะครับ เปิด skill ไปลบ buff รอบนี้ติดกำลาบไปนะครับผม แล้วค่อยๆตีไป นี่ โดนแบน skill ไปนะครับผม ฮึบข่วนไปชิวๆแล้วก็ค่อยๆโจมตีนะครับ อุ้ยแรงมาก ติดกำลาบจบง่ายๆนะครับผม มาดูอีกสักรอบนะครับ รอบนี้ก็ ซี ซี จ๋าเลยนะครับผมแต่ฝั่งนู้นได้ออกก่อนแต่ลบ buff ไม่ได้ และลบ buff ไม่ได้รอบสอง รี cooldown ไปแล้วหนึ่ง เปิด buff ไปแล้วหนึ่ง ล่ม โบ๊ะเข้าไปติด slow ครับผม ไม่มีปัญหาอะไร ติดกำลาบไปก่อน พร้อมกับติดไร้ต้านทาน แล้วค่อยๆโจมตีไปเรื่อยๆนะครับ เฮ้ยปั่นไปเรื่อยๆแล้วก็แบน skill เรียบร้อย ฮึบ อันนี้ก็ทำอะไรไม่ได้แล้วทุกคน ถ้า อี เอ็กซ์ ขึ้นมาก็โกงเกิน โอเคครับผม skill สองต่อ ปึ้ง แล้วก็จัดการค่อยๆจัดการนกแก้วเหลืออีก turn หนึ่ง turn หน้าจะลบ buff หมู่ แล้วก็ติดกำลาบไปนะครับผม จริงๆแฮกเกอร์ถ้าสมมติว่าปรับในเรื่องของ skill สองดูดเกตมาจะดีกว่านะครับผม ดูดเกรดมาแทนที่จะลดเกรดนะทุกคนผมมองว่ามันดูดีกว่าเยอะนะครับโอเคครับผมเป็นไงกันบ้างครับสำหรับน้องแฮกเกอร์ธาตุแสงนะครับตัวนี้ผมมองว่ามันเป็นแสงมืดที่เก่งไหมมันเก่งครับมันเก่งกับทีม ซี ซี จ๋าๆเลยนะทุกคนทีมพวกล่มพวกอะไรอย่างเงี้ยล่มพวกกันน้ำแฮกเกอร์ แล้วก็ไปกับพวกเหม่อลอยอะไรอย่างเงี้ยน่าจะโอเคสุดนะครับผมสำหรับแฮกเกอร์นะครับแต่ว่าทีมพวกนั้นมันเป็นทีมที่ทุกคนเคยนิยมมาแล้วก็โดนในเรื่องของดักเยอะไปนิดนึงนะครับผมตัวดักมันเยอะไปหน่อยนะครับก็เลยดูเล่นยากไปนิดนึงสำหรับแฮกเกอร์เนาะข้อดีของแฮกเกอร์ก็น่าจะเป็น skill สองกับ skill สามแล้วก็มีในเรื่องของ lead นะครับผมแต่กลัวในเรื่องของ อีฟิตมืดกลัวในเรื่องของออไฟกลัวในเรื่องของราคูนี่อะไรอย่างนี้ อะไรก็ตามที่ตัวล้าง buff อะตัวนี้จะกลัวนะครับผมโอเคครับผมก็จะเป็นทั้งหมดของน้องแฮกเกอร์ธาตุแสงนะครับใครที่มีก็ลองเอาออกมาเล่นกันดูได้นะครับผมคลิปโลนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันใครชื่นชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าคลิปนี้ก็ราตรีสวัสดิ์ผีรอบเตียงครับทุกคนบ๊ายบายครับผม
Down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of.